<coughs> คันคอผู้ชม <laughs> บ่ได้พากย์หึงก็จั่งซี้แหละเนาะ ก็สวัสดีนะครับผู้ชมที่ยังคอยติดตามผมอยู่นะ และก็ถ้าผมกลับมานะครับผม เฮ็ดวิดีโอนะ ก็ยินดีต้อนรับนะครับผู้ชม ผมก็กลับมาแล้วนะ อยู่กับผมคือเก่าคือเดิมนะ ริวปืนแรง ใน Roblox Tower Blitz นะครับผม <laughs> ช่วงนี้ผมติดมากเลยแมปนี้ผู้ชม ก็ตั้งแต่ผมบ่ว่างพู้นแหล้วนะ ผมก็หาเกมเล่นนะผู้ชม ไลฟ์ ผมบ่จักดอกนะว่าผมอันนั้น ผมบ่ว่างล่าสุดนี่ตอนใด ผมว่างล่าสุดก็ตอนที่ผมอัด Tower Battle นะผู้ชม หลังจากนั้นก็โอ้ย งานของวิไลนี่เต็มเลยผู้ชม ผมก็เลยอันนั้น ที่ผมประกาศไปนะ ที่ว่าผมบ่ค่อยมีอันนั้นนะผู้ชม บ่มีเวลาเฮ็ดวิดีโอนะ ก็ย้อนยุ่งกับงานนี่แหละ ก็มื้อนี้นะครับผู้ชม ผมบ่ได้มาเล่นดอกนะ คือผมไปเห็นคอมเมนต์คอมเมนต์หนึ่งนะครับผม พอผมเห็นคอมเมนต์นี้แล้วก็มันเฮ็ดให้ผมรู้เลยว่าผมควรสิเฮ็ดหยังนะ แล้วก็ผมก็ยังบ่รู้ว่าสิกลับมาเต็มที่หรือบ่นะผู้ชม ผมก็ต้องเบิ่งเวลางานผมซะก่อนนะ ก็ที่ผมมานี่ผมยังบ่มีงานเลยนะ ก็มื้อนี้นะครับผม ผมก็สิมาเฮ็ดตามที่คอมเมนต์ที่ขอนะว่า ให้ผมนี่รีวิว Tower นะครับผม หรือว่าป้อมปราการของเฮานี่ แล้วก็สกินนะครับผม สกินที่ผมคิดว่าเท่ที่สุด แล้วก็ Tower ที่ดีที่สุดนะผู้ชม น้องเขาขอมาแบบนั้น ก็อันดับแรกเลยผู้ชม สิ่งที่ผมคิดว่าดีที่สุดนะ สกิน นี่ผู้ชม โตนี้เลย Ranger Gunslinger นะผู้ชม สกินโตนี้นะครับ เป็นสกิน Ranger นะ ราคาก็ 11 พอยต์นะครับผม แรริตี้ของมันก็ระดับความหายากก็แรนะผู้ชม เท่ดีนะผู้ชม มันเป็นแบบ เป็นคือจ่าทหารนะผู้ชม นี่ถือลูกซอง โคตรเท่เลย คือ Gunslinger นี่ตั้งแต่ก่อนอัปเดต เฮ้ย บ่รู้คือกันนะผู้ชม แต่ก่อนหลังอัปเดตอีเวนต์นะ มันบ่ได้แบบมีอะไรมากเลยนะ มันก็แค่ จั่งใดดีล่ะผู้ชม ผมบ่รู้สิเว้าจั่งใด แต่หลังจากที่อีเวนต์ Construct War มานี่ผู้ชม มันอัปเดตนี่ Gunslinger คันใส่สกินนี่ คันเฮาเสกทหารรับจ้าง ทหารรับจ้างมาแม่นบ่ มันก็สิอันนั้น ล่องหนนะผู้ชม แต่หลังๆนี่ เขาแก้ไขอัปเดตแล้วนะครับผม ให้แบบทหารรับจ้างนี่ปรากฏโต แล้วก็มันทหารรับจ้างของเฮานี่สิเปลี่ยนสกินไปตามของอันนี้ด้วย Gunslinger สมมุติว่าผมใส่สกินสีขาวนะครับผม สำหรับ Gunslinger นี่ ทหารรับจ้างของ Gunslinger ที่เรียกออกมาก็สิใส่ชุดสีขาวนะผู้ชม มันสิบ่คือแต่ก่อนนี่ จั่งผมนี่ใส่เป็น Ranger นะ มันก็เลยสิใส่ชุด Ranger ออกมานะ ก็อันนี้คือเป็นสกินแรกเลยที่ผมคิดว่าเท่ที่สุดนะครับผม ผมชอบมากเลย Ranger Gunslinger และต่อไปผู้ชม Black Ops Demolitionist นะครับผม คือหลักๆเลย อย่างผมนี่มีเป็นคนที่แบบชอบสีดำเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะครับผม แฮ่งแบบสีดำแบบนี้ โอ้ย เข้ากับกูเลยผู้ชม โคตรชอบเลย แบบเอาไปเล่นในเกมนี่ผู้ชม คันเฮาอัพมันเต็มทั้งสองสายนี่สิเห็นได้ว่ามันสิมีแถบสี แถบไฟนีออนนะผู้ชม ติดอยู่ตามเสื้อในบางจุดนะกัด นั่นแหละผู้ชม เฮ็ดให้ผมสะดุดตากับโตนี้นะ แล้วก็ถัดไปผู้ชม นี่ Rebel Sharpshooter นะครับผม ผมลืมบอกนะ สกินตัวนี้เป็นสกินแรนะครับผม สกิน Black Ops กับ 8 พอยต์นะ สำหรับ Demolitionist แล้วก็สกิน Rebel นะ สำหรับ Sharpshooter นะผู้ชม ก็ผมมีแทบที่ทุกสกินละมั้ง ยกเว้นว่าสกินจากเทศกาลเทอร์เรอร์บิทนะ ของตัวนี้ก็ นี่ เห็นได้ว่ามันใส่สูทสีเขียวนะครับผม ก็จั่งว่านะผู้ชม 28 พอยต์ ระดับมิติคอลนะครับผม ตัวนี้หาซื้อได้ยากนะ แต่ว่ามื้อนี้มันมีขายในช็อปนะครับ นี่ มื้อนี้มันมีขายในช็อปอยู่ ผมซื้อไว้เหิงแล้วนะ ตั้งแต่อีเวนต์โคคอนสตั๊กแล้วนะครับผม แล้วก็นี่ ผมชอบมากเลยนะ การแต่งกายมันนี่ แล้วก็ท่าถือปืนนะครับผม อาวุธของมันที่ใช้ก็สิเป็นอาวุธ MP5 นะครับผม MP5 พานท้ายเต็มนะผู้ชม แล้วก็ใส่ชุดสีเขียว ใส่แว่นตา ใส่ผ้าปิดปาก ผ้าพันคอบ่จักผู้ชม โคตรยาวเลย ก็นี่ก็เป็นอีกสกินหนึ่งนะครับ ที่ผมชอบ แล้วก็ถัดมานะครับผม สกินลีเดอร์ของ Vulcan นะครับผม ใส่วะ นี่ สกินลีเดอร์ของ Vulcan นี่เป็นสกินที่ผมชอบที่สุดนะครับผม คิดว่านะ แบบแต่ก่อนนะผมเคยชอบนะ แต่ผู้ชม มันมีปัญหาเว้ย ลำกล้องปืนมันบั๊กผู้ชม หลังอัปเกรดไป แรกๆนี่อัปเกรดมันบ่เป็นหยังดอก แต่คันเฮาอัปเกรดขั้น 2 ขั้น 3 ขึ้นไปนี่ เฮ้ย ขั้น 3 ขั้น 4 แหม มันสิแบบมีปัญหาทันทีนะครับผม ผมก็เลยบ่รู้ว่าสิกลับมาใช้มันได้ยามใดนะครับผม ต้องท่าอันผู้พัฒนาเขาแก้นะครับผม แน่นอนว่าผมสิกลับมาใช้สกินนี่ มันโคตรเท่เลย ก็แรริตี้ของมันก็แรนะครับ ราคา 13 พอยต์ เปลี่ยนกลับก่อนผู้ชม แล้วก็สกินนี่นะครับของ Vulcan Cool Guy นะผู้ชม หรือว่าเด็กหล่อเด็กเท่นั่นเอง เบิ่งคลับคล้ายคลับคลามันก็คล้ายๆมินิกันเนอร์นะผู้ชม แล้วก็มันสิใส่ชุดสีดำนะครับผม ใส่แว่นตาแบบหล่อเท่ แบกกระเป๋าสีดำนะ แทบจะดำไปทั้งโตเลยผู้ชม ราคาก็ 26 พอยต์นะครับ ระดับมิติคอลนะ แล้วก็ Electricizer นะครับผม อันนี้คือเป็น Powerful Tower นะครับผม หรือว่า Tower ที่ทรงพลังที่สุดในเกมเลยนะ นี่ เบิ่งจากราคาผู้ชมโคตรแพงเลย 5,500 นะ แล้วก็สกินของมันนะครับผม ที่ผมชอบที่สุดนี่ Arctic Hunter นะครับผม สกินนี่รับได้จากโคคอนสตั๊กวอร์อีเวนท์ที่ผ่านมานะครับผม ราคาก็เท่าใดวะผู้ชม 240 ทิกเก็ตได้มั้ง ตอนนี้รับบ่ได้แล้วนะครับผม เพราะว่าอีเวนต์มันเบิดไปแล้ว ต่อไปถัดมานะครับ โตนี้โตตึงเลย นี่ Trapper Steampunk นะครับผม มา อันนี้คือเป็นแบบสกินใหม่ล่าสุดเลยนะครับผม มันเพิ่งปล่อยออกมาตอนอัปเดตนี่เองนะผู้ชม หลังอัปเดตมาได้มื้อสองมื้อมั้ง ผมซื้อมาก็ปัจจุบันก็ยังหาซื้อได้นะครับผู้ชม ตามร้านค้านะ มันสิมาอีกมื้อใดบ่จัก แต่ว่าตอนนั้นผมซื้อทันนะครับผม แรริตี้ก็แรนะครับผม ราคา 13 พอยต์นะผู้ชม ถือว่าแพงอยู่นะ แพงอยู่สำหรับสกินแร อันบักเลอนี่บ่เกี่ยวนะ แล้วก็ Recon Blade นะครับผม Recon Blade นี่หลักๆเลย แต่ก่อนนี่ผมชอบใส่ไอ้นี่ Default นี่ แต่ว่าหลักๆเลย สกิน Default นี่ เขาเอิ้นหยังแหละผู้ชม มันเริ่มบ่สมประกอบแล้วตั้งแต่อีเวนต์ Co-Construct War เริ่มนะ แต่ว่ามันรีเวิร์กออกมาได้ดีแล้ว แล้วก็ Winter Orb นี่ผมบ่ค่อยชอบดอกนะสกิน มันเป็นสกินที่ได้รับมาจากอีเวนต์นะผู้ชม แล้วก็จั่งใดดีแหละ เฮาไปเล่นในเกมเพลย์ทั่วไปแม่นบ่ แมปที่เป็นฤดูหนาวหรือว่ามีหิมะมันบ่ค่อยมีแล้ว ซึ่งการแต่งกายของทหารและก็พาหนะต่างๆนี่มันก็เลยบ่เข้ากับสถานการณ์ ผมก็เลยบ่ชอบนะนี่ มันก็เลยเฮ็ดให้ผมเป็นแบบสิ่งที่คาใจมากๆ ก็เลยใส่มันอยู่จั่งซี้แหละผู้ชม แต่สิ่งที่ผมชอบที่สุดใน Recon Blade <coughs> Winter Orb ก็คือ Breath of Finality ผู้ชม ของมันสิกลายเป็นแบบเขาเอิ้นหยังเด้อ ยานเอเลี่ยนนะผู้ชม ลำสีดำๆใหญ่ๆนะ แล้วก็ถัดมานะครับผม สกิน G-Man ของ Businessman นะ ซึ่งคันไผฮู้จักเกม Half-Life นะครับ สิรู้จักเลยว่า G-Man นี่เป็นไผ ผมสิบ่ขอเว้าหลายนะครับผม ก็ตัวนี้เป็นสกิน Mythical นะครับผม 28 หรือ 26 พอยต์นี่แหละ ผมจื่อบ่ได้ผู้ชม ระดับของมันกับ Mythical นะ แล้วก็สุดท้ายนะครับผม ทาวเวอร์ที่ดีที่สุดตลอดกาล Light Beamer นะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะครับผม คันไผเล่นทันนี่ Co-Construct Event นี่ จบแชปเตอร์ 3 นี่ ทุกคนได้รับเลยนะครับผม ซึ่งมันเป็นอะไรที่ยากมากๆเลยนะ ผมเองก็ โอ้โห ฝ่าฟันมาหลายอย่างนะผู้ชม กว่าสิได้บักโตนี้มา นี่ คือสกินของมันนี่ผู้ชม ใส่แบบเท่าใดวะ คันผมจื่อบ่ผิดนะ 300 ทิกเก็ต ซื้อตอนอีเวนต์ ก็ตอนนี้ผู้เล่นทุกคนยังสามารถรับ Light Beamer ได้อยู่นะครับผม เข้ามาเบิ่งในสัญญานะผู้ชม รีวอร์ด เขายังบ่ลบออกนะ นี่ แต่ว่าคุณผู้ชมต้องแบบ บ่จักแหละผู้ชม ไผอยากได้ก็เฮ็ดตามเงื่อนไขที่เขาบอกก็ดี ผมอ่านบ่ออกเลย <laughs> ผมรับไปแล้วนะ ก็ตามนั้นผู้ชม และนี่ก็คือทาวเวอร์ และก็สกินที่ผมคิดว่าดีที่สุดนะครับผม สำหรับของผมนะ ก็ใครที่ชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามด้วยนะ <laughs> บ่แน่ผู้ชม คันผู้ติดตามสูงขึ้นกว่านี้ ผมอาจจะกลับมาเลยก็ได้นะ ก็บายผู้ชม ไว้เจอกัน บ่แน่รอบหน้าผมอาจจะมาเล่นโชว์ก็ได้นะครับผม เพราะว่าหลักๆเลยผมมีคอนเทนต์เกี่ยวกับเกมนี้หลาย ผมวางแผนไว้แล้วหลายอยู่ ผมสิกลับมานะผู้ชม